สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกับอยากเล่าเขย่าขวัญกับผมแอดมินทีนะครับ ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องของเวรกรรมตามทันกันไหมครับ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่ได้กระทำบางอย่างที่ต้องบอกว่าเลวร้ายเป็นอย่างมากครับ จนสุดท้ายคนคนนั้นก็ต้องพบกับจุดจบแบบเดียวกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำเอาไว้ จะเป็นยังไงไปรับฟังพร้อมกันนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ดำเป็นตอตะโก เช่นเคยนะฮะต้องขอขอบคุณเว็บไซต์คลังสยองครับที่มีเรื่องเล่าน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้มาให้เราได้รับฟังกันนะครับ เรื่องนี้ครับขอใช้นามสมมุติผู้เล่าว่าชื่อคุณมีนนะครับ คุณมีนเนี่ยเล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อน ตอนนั้นน้องชายของคุณมีนครับเพิ่งซื้อบ้านต่อจากคนรู้จักในราคาที่ต้องบอกว่าราคาถูกเป็นอย่างมากครับ และด้วยความที่มันถูกมากนี่แหละคุณมีนก็เลยได้ตักเตือนน้องชายไปว่าให้ตรวจตราดูดีๆก่อนนะว่าบ้านหลังเนี้ยมันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า บ้านกลางเมืองครับต้องบอกว่าสภาพเป็นบ้านหลังใหญ่โตสองชั้นเนื้อที่สองร้อยตารางวาราคาเพียงแค่สองล้านกว่าบาท แม้ในสมัยนั้นครับต้องบอกว่าประมาณสิบกว่าปีก่อนนั้นก็ยังถือว่าถูกมากอยู่ดี คุณมีนก็เลยตักเตือนไปแต่น้องชายบอกว่าไม่มีอะไรหรอกเจ้าของบ้านเขาร้อนเงินบ้านเขาก็มีอีกหลังนึงซึ่งหลังนี้มันอยู่กลางเมืองเจ้าของเขาไม่ชอบก็เลยปล่อยขาย แม้คุณมีนครับจะเฝ้าบอกว่าอย่าไปเชื่อคำพูดของคนที่มันอยากขาย พยายามพูดอะไรก็ได้ครับแต่ว่าน้องชายนั้นเป็นคนที่หัวรั้นไม่ยอมฟังคำตักเตือนของคุณมินอยู่ดี ในตอนแรกครับ คุณมีนก็นึกว่าที่บ้านเนี่ยมันขายถูกก็เพราะว่าฝนเนี่ยเวลามันตกทีไรน้ำในซอยก็ต้องขังท่วมเนี่ยเป็นเวลาหลายวันทุกครั้ง และบ้านหลังนี้ครับ แม้ตัวบ้านจะยกสูงแต่เนื้อที่ในบ้านระดับน้ำถึงครึ่งแข้งทุกครั้งเลย แต่ที่แย่กว่าบ้านของที่น้องชายซื้อนะครับเป็นบ้านหลังที่ติดกันเนี่ยฮะ บ้านหลังนี้ครับพื้นที่ต่ำกว่าบ้านของน้องชายคุณมีนนะครับ เวลาฝนตกทีไรเนี่ยน้ำจะไหลเข้าบ้านแทบทุกครั้ง ซึ่งคุณมีนก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมบ้านหลังข้างๆถึงได้ร้างไม่มีใครอยู่ แต่ถึงแม้ว่ามันจะร้างเพราะน้ำท่วมจนไม่มีคนอยู่แต่ว่าบ้านเนี่ยขายในราคาที่ถูกกว่าบ้านของน้องชายคุณมีนเป็นอย่างมากแต่กลับไม่มีใครมาซื้อเลยครับ ชาวบ้านในละแวกนั้นเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อนซอยนี้พอฝนตกน้ำก็ไม่ได้ท่วมขังแบบนี้นะครับ ฝนตกลงพื้นน้ำก็ไหลลงท่อออกคลองไปไหนต่อไหนตามทางของมันแต่เมื่อมีการถมคลองหลังซอยและทำถนนทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พอเวลาฝนตกทีไรต้องเดินลุยน้ำทุกทีจนบ้านหลายหลังเนี่ยต้องมีเรือติดบ้านกันเลยทีเดียวครับ พอน้ำท่วมขังนานๆพื้นถนนในซอยและในบ้านเนี่ยก็เริ่มทรุดลง บ้านร้างหลังติดกันกับบ้านของน้องชายคุณมีนนะครับที่ว่า มันเหมือนกับว่าหนักกว่าทุกหลังเลยฮะ คือมันทรุดจนเห็นพื้นบ้านใต้ถุนยกลอยชัดเจนเลย ทรุดจนขนาดมีรูกว้างขนาดหมาแมวเนี่ยลงไปอาศัยอยู่ได้เลยครับ และนี่แหละครับก็เป็นที่มาของเรื่องราวที่จะเล่านี้ ย้อนกลับไปครับ ในเมื่อก่อนนั้นบ้านหลังนี้เคยมีคนอยู่ครับ แกไม่ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรหรอกครับ เพื่อนบ้านของน้องชายเนี่ยเล่าว่าเจ้าของบ้านที่อยู่ข้างๆติดกันเนี่ยแกเป็นคนดุครับ คือดุแบบแปลกประหลาด ชอบทำอะไรแบบแปลกๆแกปลูกต้นกล้วยครับรอบบ้าน บ้านแถวนั้นเนี่ยมีเนื้อที่ไล่เลี่ยกันประมาณสองร้อยตารางทุกหลังครับแต่บ้านของคุณลุงคนนี้ ต้องบอกว่ากลายเป็นดงกล้วยที่ดูหนาแน่นไปหมด กล้วยก็จะขึ้นจนดกแต่แกก็ไม่เคยให้ใครไม่ยอมให้ใครและก็ไม่คิดจะขายด้วย แกปล่อยให้มันเน่าจนดำคาต้น กลายเป็นว่ามีทั้งกระรอกกระแตนกหนูมากัดกินเต็มไปหมด เพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกว่าแกอยู่คนเดียวนานๆจะออกมาสักทีหนึ่งเวลาที่มีรถกับข้าวเล่เข้ามาขายในซอย แกไม่เคยทักไม่เคยคุยกับใครแม้แต่กับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายจ่ายเงินแล้วก็จบเดินเข้าบ้าน ทั้งนี้ครับในซอยหมู่บ้านนั้นจะมีหมาจรจัดอยู่หลายตัว วันหนึ่งครับมีเทศกิจมาไล่จับ มีเจ้าหมาแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งครับมันเพิ่งคลอดลูกคอกหนึ่งออกมา มันก็เลยหนีการตามล่าของเจ้าหน้าที่พาลูกๆมาหลบใต้ซอกที่ทรุดนั่นแหละฮะ ลุงเจ้าของบ้านครับไม่พอใจฮะออกมาขับไล่ทั้งยังทำเสียงดังเอะอะโวยวายเอาไม้ยาวลงไปกวนกะจะให้มันออกมาครับแต่เจ้าหมาก็ไม่ยอม อยู่ในรูนั้นต่อฮะ เรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ออก เจ้าหน้าที่ได้เห็นแบบนั้นก็เลยมาช่วยกันจับก็ยังไม่สำเร็จ จนกระทั่งเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่กลับไปแล้ว ลุงคนนี้ครับก็ออกไปหน้าปากซอยและกลับมาพร้อมกับปูนหนึ่งลูกและทรายหนึ่งถุง แกจัดการผสมปูนทรายและโบกทับปากทางรูนั้นเลยฮะ คือแกแบบโบกปิดจนไม่มีทางออกเลยทุกรู ระหว่างนั้นก็ด่าไปด้วยครับด่าหมาแม่ลูกอ่อนที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อนบ้านต่างได้ยินกันทั่ว ใช่แล้วครับ อย่างที่คุณผู้ฟังเข้าใจนั่นแหละฮะแกโบกปิดอุดทางตั้งใจไม่ให้หมาแม่ลูกนั่นออกมาจากรูครับ ตลอดระยะเวลาร่วมอาทิตย์เพื่อนบ้านต่างก็ได้ยินเสียงหมาร้องโหยหวนออกมาจากซอกใต้ถุนนั้น เจ้าของบ้านจอมโหดก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับแม้จะมีคนมาบอกว่าให้สงสารหมามันเถอะเดี๋ยวจะจัดการทุบปูนและจับหมาออกมาจับเอาไปเลี้ยงเอง ลุงแกก็ไม่ยอมครับ สุดท้ายวันหนึ่งเสียงหมานั้นก็เงียบไป ล่วงเวลาผ่านไปครับเรื่องที่แกขังหมาและโบกปูนปิดไว้ก็เงียบหายไปตามกาลเวลา จนกระทั่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ เพราะว่าอยู่มาวันหนึ่งบ้านของลุงแกเกิดไฟไหม้ เป็นไฟที่โหมแรงมาก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพยายามฉีดน้ำเลี้ยงพื้นที่ต้นเพลิงและพื้นที่รอบๆบ้านหลังอื่นกันไฟลุกลาม เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยครับแต่ก็ไม่สำเร็จเข้าไปช่วยแกยังไงก็ออกมาไม่ได้ แกติดอยู่ในบ้านที่ติดเหล็กดัดอย่างแน่นหนาเสมือนขังตัวเองไว้ครับ ขังตัวเองจากการช่วยเหลือคนภายนอกจนหมดสิ้น จะออกมาเองก็ไม่ได้จะเข้าไปก็ไม่ได้และสุดท้ายแกก็โดนไฟคลอกตายอยู่ในกลองเพลิงนั้น ชาวบ้านหลายคนครับพูดกันว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมตามสนองแต่เรื่องราวมันยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับ วันดีคืนดีในช่วงกลางดึกนั้นเพื่อนบ้านจะได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนเสียงหมาที่พร้อมใจกันโก่งคอหอนยาวนานนับสิบนาทีเป็นเสียงคนกับหมาหอนและร้องประสานเสียงกันในยามค่ำคืนที่ฟังแล้วดูน่าขนลุกเป็นอย่างมาก ปัญหาคือว่าบ้านของน้องชายคุณมีนนี่แหละครับที่หนักที่สุดเพราะว่าอยู่ติดกับบ้านของลุงที่ตาย น้องชายคุณมีนครับเล่าให้ฟังว่ามักจะเห็นชายคนหนึ่ง อยู่ติดอยู่ตรงหน้าต่างครับ ในสภาพมือไม้ตะเกียกตะกายแหวกว่ายอยู่กลางอากาศ ลักษณะครับเหมือนกับกำลังดิ้นรนด้วยความตกใจและกลัวสุดขีด เสียงร้องโหยหวนอย่างน่าสยดสยองก่อนที่ร่างนั้นจะกลายเป็นร่างที่ดำเป็นตอตะโก ต่อหน้าต่อตาน้องชายคุณมีนอยู่ตรงนั้นครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ที่น้องชายคุณมีนเห็นก็เพราะว่าหน้าต่างของบ้านน้องชายคุณมีนกับหน้าต่างของบ้านลุงนั้น มันอยู่ตรงกันเลยฮะ คือมองออกไปก็เห็นหน้าต่างของบ้านลุง และเห็นลุงในสภาพอย่างที่บอกไปครับ ทีนี้คุณผู้ฟังก็คงเข้าใจแล้วครับว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงขายในราคาที่ถูกมากๆทุกวันนี้ครับ น้องชายคุณมีนบอกว่าได้ทำการสร้างกำแพงยกสูงสูงขึ้นจากพื้นมาสามเมตรกั้นเอาไว้ ส่วนเรื่องเสียงก็คงต้องทนฟังกันต่อไปจนกว่าเสียงร้องโหยหวนนั้นจะเงียบหายไปเอง และนี่ครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของดำเป็นตอตะโก ก่อนจบกันไปนะครับ คุณผู้ฟังคนไหนที่มีเรื่องราวสยองขวัญ อยากนำมาแบ่งปันให้ฟังกันนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางเพจ Reality มีพาหลอน หรืออยากเล่าเขย่าขวัญนะครับ ทางเพจ Facebook หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างในช่อง YouTube ก็ได้ครับ และเดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อกลับไปอีกที สำหรับเรื่องนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ